โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่ ID อะไรอยู่ที่ ID อะไร อยู่ที่ ID ขุดเกลือมาเป็นเทพนะ และในตอนนี้ผมก็ได้ปั้นเคียวกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็น Hyper Max นะครับผม คือไม่รู้ว่า ทำไมผมถึงปั้นนะ และทำไมไม่ปั้นท่านไอแทนนะ แต่ว่าก็ปั้นเคียวกะมาก็ ดีอยู่ แต่มันไม่มีทะลุอมตะนะ นี่แหละคือข้อเสียของมันนะ แต่ก็ไม่เป็นไร คือมันตีแรงอยู่นะ ขนาดใส่เกียร์ฟรีนะครับผม เคียวกะนะเป็นไฟ นะครับผม ว่องไวนะ ไฟว่องไว พลังโจมตีนะครับผม เดิมนะครับผม อยู่ที่ 2 ล้าน กลมๆแล้วกัน แม็กนะ ส่วนพลังชีวิตมีอยู่ 7 ล้านนะครับผม ความเร็วโจมตีอยู่ที่ 189 ความเร็วเคลื่อนที่อยู่ที่ 114 ระยะโจมตีอยู่ที่ 220 ก็ถือว่าไม่ไกลเท่าไหร่ มาดูที่ การสร้าง Ranger นะครับผมอยู่ที่ 6.5 วิ แร่อยู่ที่ 1,640 นะ แร่เนี่ยค่อนข้างเยอะ กลางๆแล้วกันนะ ไม่ถือว่าเยอะ ไม่ถือว่ามากนะ ตอนนี้ก็ ตีอยู่ทั้งหมด 7 ล้าน นะครับผม เลือดก็ 7 ล้าน แล้วก็พลังป้องกันอยู่ที่ 50,000 นะ มาดู skill สักนิดนึง skill นี้ก็สร้าง barrier นะครับผม 4 วิ แล้วก็เพิ่ม การหลบทักษะ 30% 8 วิ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 130% 8 วิ แล้วก็ skill นี้นะ ยกเลิกผล buff ของศัตรู อย่างต่อเนื่อง 6 วิ ลดต้านทักษะของศัตรู 60% 6 วิ สร้างความเสียหาย 3,600% นะครับผม แล้วก็ skill นี้นะ barrier 2นะครับผม 9 ดาวมีอะไรบ้างเนี่ย ฟื้นพลัง ร่างโคลนแล้วก็ น้ำแข็งกันน้ำแข็งกันหิมะ เกียร์ผมก็ใส่ประมาณนี้นะครับผม เป็นธนูรองเท้าแล้วก็เข็มขัด หลบ skill ใส่เป็นกระเป๋าก็ได้นะ กระเป๋าก็ได้ กระเป๋าจะได้ใช้ทักษะนะ อัตราใช้ทักษะจะได้ อัตราใช้ skill ไม่ใช่อัตราใช้ทักษะ อัตราใช้ skill ลิ้นพัน ขอโทษทีนะครับ ขโมยเกียร์ตัวนี้มาใส่ก็ได้นะ แต่มันจะไม่มีรถแร่ดิ อันนี้อัตราแม่นยำ ใส่อันนี้ไปก่อนก็ได้ ใส่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยน เอา กระเป๋าใส่ดูนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ดู skill สักนิดนึงแล้วกันสำหรับเคียวกะ คือผมก็ปั้นมาแล้วก็รู้สึกว่า เล่น PVP เนี่ยก็ รู้สึกชนะง่ายอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นคำพูดย้อมใจหรือว่า มันเก่งจริงๆนะ อาจจะไม่ใช่คำพูดย้อมใจหรอก มันเก่งจริงๆแหละ ก็คือที่แรกก็ว่าจะเอามาปั้น คู่เทพนะ แต่ว่าไม่ได้สักตัวไง อ่ะ ออกมาบัฟหน้าป้อมแล้วก็วิ่งเร็วจัดเลยนะ ฟันไป ฟันนี่แทบจะ นิดเดียวอ่ะ 10% อ่ะ ปั๊บ ประมาณ 10% นะ 10-20% ตีไปนะ ฟันไป 10-20% แต่ดีตรงที่มีบัฟอมตะกับบัฟวิ่งเนี่ยแหละ ถึงจะตีไม่ค่อยแรง แต่พอเอาไป PVP ใช้งานมันก็เฟียวเอาเรื่องอยู่ไง มันก็ ตีพวกธาตุไม้ตายอยู่นะ โอเค โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ รีวิว พี่สเตลัก แล้วเราไป ซัดที่ PVP เลย เดี๋ยวจัดทีมสักนิดนึงแล้วกัน เอาเบโดมาช่วยแบก แล้วก็มีตัวอะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวเอากันบินมาไว้นี่ มาไว้กัน อ่ะ แล้วก็นี่ อีกตัวหนึ่งใช้เป็นตัวอะไรดีวะ ดุริยางค์มีไหมวะ ไอดีนี้ ไอดีนี้มีดุริยางค์ไหม ธาตุไม้ ไม่น่าจะมีดุริยางค์ ใช้เป็น บาวปลาก็ได้ อ่ะ มา ประมาณนี้ ทีมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็มีเคียวกะ อัลเบโด แล้วก็ทนาย แล้วก็มีบาวปลากระพง แล้วก็ดาวิชชี่นะครับผม ไปเดี๋ยวเราลองไปดูสักนิดนึง ตอนนี้เพจผมก็มีอยู่ทั้งหมด 1,700 นะ พร้อมลั่นคริสต์มาสเลย อุปทีมนี้ ตัวเขาเก่านะ ตัวเขาเก่า ทีมเรามันจะเก่าไหมแค่นั้นแหละ ตัวเขาเก่ากว่าเรานะ ไม่มี9ดาวเลย จากตัวอดัมกับ โพไซดอน จะโดนโพไซดอนแทงตายหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ไปลองซัดดูนะ ดูเคียวกะดิมันฆ่าอดัมได้ปะเนี่ย ตีก็ไม่ทะลุเขาเนี่ย โดนโพไซดอนแทงไหมเนี่ย มันอยู่ไหนอะไรเนี่ยเคียวกะผมเนี่ย โดนโพไซดอนแทงตายนะครับผม ฆ่า อดัมให้ดูดิ ฟันอดัมตายอยู่นะ เห็นตายอยู่นะ อดัมมีบัฟอมตะนะครับผมก็เลย โอ้โหโอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย โดนโพไซดอนแทง สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ มาไหว มาไหว โอ้ ตก ตกเลย ตกเลย มาไหว มาไหว โพไซดอนนี่แทงอย่างแรงอะ ไส้ขาดอะ ทีม โอ้ย โอ้ย มันสู้ได้ไหมวะเนี่ย นายอำเภอเนี่ย ดีแล้วกัน ไม่ไหว ไม่ไหว กินโทกินี่ไม่ไหวจริงๆ ดีก่อน ดีก่อน หาทีม ซัด ทีมนี้พอไหวไหมวะ ดูริยางแม็กตัวเดียว ไป ลองซัดดูสักช็อตดิ เผื่อจะไหวนะ ไป ซัดมัน น้อง เอามาดิ เคียวกะ เคียวกะ ซัดมันดิ ขอทีเดียว ขอทีเดียวหาย ปานมัน น้อง เยี่ยมมาก ดูยางมันแพ้ธาตุน้องเว้ย น้องสู้มันได้ พี่เชื่อใจน้อง ไป พี่พัด จับแข็ง ลูกไฟ สวยน้อง ไม่ทำให้พี่ผิดหวัง เยี่ยมมาก พี่ขึ้นมา ยันทอง3อีกแล้ว โอเค ตอนนี้กบผมมีกี่ตัววะเนี่ย ดูดิ กบมี15ตัว ถ้าได้ กินโทคิมานะ บ้านแม็กเลย คางูระนี่แหละ ตัว ถ้าไม่ได้ผมก็ต้องขึ้นท่านไอ อ่ะ โอเคครับผมสำหรับการใช้งานเคียวกะ ก็ถือว่า มันก็ถือว่าใช้งานได้นะสำหรับผมนะ ปั้นมาก็ ปั้นมาช่วยทีมนั่นแหละ ก็ถือว่า มาแบกทีมผมเพราะว่าไม่มีตัวแบกได้จริงๆ ID นี้เกลือจริง ไม่รู้จะเกลือ อะไรได้ขนาดนั้นนะ โอเคนะก็เคียวกะก็ถือว่าเฟี้ยวเอาเรื่อง ถ้าใครมีแม็กปั้นแม็กเป็นเพื่อนผมอยู่ก็ ใช้ต่อไป โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ